เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาดู สิบ กองหน้าที่ดีที่สุดในโหมด เอ ทู เอ นะครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over underscore top up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ มาดูกันว่า สิบ ตัวจะมีตัวไหนบ้างนะครับ วันนี้ในหมู่ในทวีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับที่ สิบ นะครับ สำหรับอันดับที่ สิบ นะครับ ผมให้เป็นตัวนี้เลยนะครับ ราอูคอนซาเลสนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ หนึ่งพัน แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ใครยังไม่มีกองหน้าดีๆเล่นได้นะครับ ตัวนี้สำหรับราอู เป็นตัวที่พริ้วนะครับ ต่อไข่ได้นะครับ รูเล็ตได้นะครับ สับก็ได้นะครับสำหรับราอู คุ้มมากนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน แต้มเท่านั้นนะครับ พลังแฝงก็จะมียิงปั่นโค้งนะครับ มียิงสายก้อยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งในโหมด เอ ทู เอ เล่นได้แน่นอนนะครับสำหรับราอูตัวนี้ ต่อมาอันดับที่ เก้า นะครับ สำหรับอันดับที่ เก้า นะครับ ผมให้เป็น โดนะครับ โด ซี อาร์ เซเว่น นะครับ ร่างนี้ต้องบอกว่าเก่งมากเช่นกันนะครับเพื่อนๆ สำหรับ ซี อาร์ เซเว่น เล่นได้เลยนะครับ สาเหตุที่โดเล่นได้เพราะว่า skill move ห้าดาวนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวมันจบสกอร์ดีนะครับเพื่อนๆ การสับอาจจะเล่นยากนะครับ แต่จังหวะรูเล็ตนะครับ ต่อไข่นะครับ หรือทีเด็ดก็คืออีลาติโก้นะครับเพื่อนๆ โรนัลโดยังทำได้ดีนะครับ ก็ให้อันดับที่ เก้า นะครับ work rate ดีด้วยนะครับเพื่อนๆ โหม่งได้ยิงได้นะครับสำหรับ ซี อาร์ เซเว่น ไม่แย่เลยนะครับ ต่อมาอันดับที่ แปด นะครับ สำหรับอันดับที่ แปด เนี่ยเป็นนักเตะ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ เป็นนักเตะในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งตัวนั้นก็คือเดมเบเล่นั่นเองนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดมเบเล่ร่างนี้นะครับ เท้าห้าทับห้านะครับ สาเหตุที่ผมไม่ดีกว่าโดนะครับ ก็คือ เท้าห้าทับห้านั่นเองนะครับ แต่ในเรื่องการจบสกอร์นะครับ ผมต้องบอกว่าโดดีกว่านะครับเพื่อนๆ แต่อย่างที่รู้กันนะครับเพื่อนๆยังไงเท้าห้าทับห้าก็ชัวร์กว่าอยู่แล้วนะครับ เท้าห้าทับสี่บางทีจับมุมง่ายกว่านะครับเพื่อนๆ บางคนเนี่ยไม่กล้ายิงเท้าซ้ายนะครับ ก็เลยเล่นง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็นห้าทับห้า และมาถึงอันดับที่ เจ็ด นะครับ สำหรับอันดับที่ เจ็ด นะครับ ก็เป็นนักเตะ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม เช่นกันนะครับ เป็นนักเตะในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งผมให้เป็นตัวนี้เลยนะครับ ควาวิชานะครับ ควารัสเกเลียนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ให้ดีกว่าเดมเบเล่นะครับเพื่อนๆ เพราะผมรู้สึกว่าจังหวะอิลาติโก้เนี่ยดูพริ้วนะครับ ข้อเสียก็คือ stamina นะครับ แต่มีลูกดื้อนะครับ มีลูกดื้อกว่าเดมเบเล่นะครับสำหรับควาราสเกเลีย แล้วก็ยิงเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ก็เลยให้อันดับที่เจ็ดนะครับ ติดอย่างเดียวก็คือในเรื่องของ stamina นะครับ stamina น้อยไปนิดนึงนะครับ ควาราสเกเลียตัวนี้ก็เล่นหน้าได้นะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับ ในโหมด เอส ทู เอส ต่อมาอันดับที่หกนะครับ สำหรับนักเตะอันดับที่หกนะครับ ผมให้เป็นเดลเปียโรนะครับ เป็นเดลลายเซนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เล่น เอส ที ได้นะครับ แต่แนะนำให้เล่นหน้าคู่นะครับ ตัวนี้สับได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ายิงโคตรโกงนะครับสำหรับเดลเปียโร ด้วยความที่ถามว่าทับห้าด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็เล่นหน้าสบายนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆแนะนำเล่นหน้าคู่ดีกว่าหน้าเดี่ยวนะครับ เพราะว่าตัวมันรูปร่างเล็กนะครับ เน้นทำชิ่งและวิ่งนะครับ และมาถึงอันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้าเป็นนักเตะตำแหน่งกองหน้านะครับ ซึ่งผมให้เป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมให้อันดับที่ห้านะครับ ผมเล่นอยู่นะครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ก็ส่วนตัวเนี่ยผมให้แปดเต็มสิบนะครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ตัวนี้ ในเรื่องการจบสกอร์เนี่ยสุดยอดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าบางจังหวะเนี่ยเล่นยากนะครับเพื่อนๆ รู้สึกลูกดื้อเนี่ยก็ไม่เยอะเหมือนตัวเก่านะครับ โดนเบียดนิดเดียวมีล้มนะครับเพื่อนๆ แต่บางจังหวะก็ได้นะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ บางจังหวะเนี่ยโดนแซงนิดเดียวเสียบอลนะครับ แต่บางจังหวะก็ดื้อได้นะครับ แต่จุดเด่นก็คืออย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆ ตัวมันเนี่ยเล่นในกรอบดีมากนะครับ จังหวะพลิกบอลแล้วยิงนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นนอกกรอบเนี่ยเล่นยากนิดนึงนะครับ โดยความเร็วที่ต้องบอกว่าไม่เยอะนะครับ เอาไปเล่นจริง จังหวะอิลาติโก้ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ สับก็ไม่ค่อยพุ่งนะครับ ข้อดีอย่างเดียวเลยก็คือการยืนตำแหน่งแล้วก็จบสกอร์นะครับ ถ้าจังหวะหน้ากรอบหรือว่าในกรอบนะครับ โรนัลโดพลิกได้เป็นประตูแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ต่อมาอันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่เนี่ยเป็นร่างลายเซ็นนะครับ ผมให้เป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับสำหรับตอเรสร่างนี้ก็ต้องบอกว่าสุดนะครับเพื่อนๆ สับได้นะครับ แล้วก็ลูกดื้อเยอะ มีความแข็งแกร่งนะครับ ยิงคมนะครับ โดยส่วนตัวผมว่าเล่นง่ายกว่า อาร์ ไนน์ ด้วยซ้ำนะครับ ตอเรสร่างนี้ ก็ถ้าใครมีอยู่เนี่ยเล่นได้สักพักหนึ่งเลยนะครับ ลูกโหม่งคือทีเด็ดมากนะครับ ตอเรส ไปเล่นเปิดโหม่งได้เลยนะครับ และต่อมาอันดับที่สามนะครับ สำหรับอันดับที่สามนะครับ ก็จะเป็นนักเตะลายเซ็นเช่นกันนะครับ ผมให้เป็นราอูนะครับ ราอูลายเซ็นนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องมากๆนะครับ ทั้งเรื่องจบสกอร์นะครับ เรื่องสับความพริ้วนะครับ ต่อไข่ได้รูเล็ตได้นะครับ สับได้นะครับ อย่างเดียวเลยที่ราอูตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็คืออิลาติโก้นั่นเองนะครับ ถ้ามีอิลาติโก้เนี่ยผมให้เป็นราอูโนหนึ่งไปเลยนะครับ ครบจริงๆนะครับเพื่อนๆแต่ว่าไม่มีอิลาติโก้ ก็เลยให้อันดับที่สามนะครับ และต่อมาอันดับที่สองนะครับ ผมให้เป็นนักเตะจากตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือ เอ็มบัปเป้ตัวนี้นั่นเองนะครับ เอ็มบัปเป้ตัวนี้สับไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ดีมากนะครับเพื่อนๆสับได้นะครับ แต่ไม่ดีมาก ทีเด็ดของเอ็มบัปเป้ตัวนี้ก็คืออิลาติโก้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ จังหวะกองหลังประกบนะครับ แล้วก็เป้อิลาติโก้นะครับ ผมรับรองเลยว่ากองหลังตามไม่ทันแน่นอนนะครับเพื่อนๆ อิลาติโก้โคตรพุ่งนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ สุดมากนะครับเพื่อนๆจังหวะอิลาติโก้นะครับ ต้องเป็นคนที่ใช้อิลาติโก้เก่งๆนะครับเอ็มบัปเป้ตัวนี้โคตรสุดนะครับเพื่อนๆแล้วก็เท้าซ้ายก็ยิงได้นะครับ กองอันดับที่สองไปเลยนะครับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ ในตำแหน่งกองหน้านะครับ ย้ำนะครับ เอามายืนเล่นหน้านะครับ ถ้าเล่น แอล ดับเบิลยู ผมว่าไม่ค่อยดีมากนะครับ เพราะว่า Weak Foot สี่นะครับ บางจังหวะเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับ และมาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งก็เป็นนักเตะจากตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เช่นกันนะครับ ผมให้เป็นวินิซิอุสนะครับ วินิซิอุสร่างนี้คือโนหนึ่งนะตอนนี้นะครับ ในโหมด เอ ทู เอส ผมให้เลยนะครับเพื่อนๆ สับได้นะครับอิลาติโก้ได้นะครับทำได้ทุกอย่างนะครับวินีร่างนี้ โคตรเก่งนะครับ ในโหมด เอ ทู เอส หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับ ถ้าเพื่อนๆเน้น เอ ทู เอส ส่วน Manager เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แค่ยังไม่สุดนะครับ มันจะไปสุดตรง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า มากกว่านะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้นะครับเราจัดในโหมด เอ ทู เอส นะครับ ผมให้เป็นโนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ โคตรพริ้วโคตรเร็วนะครับ สับได้ ยิงได้อิลาติโก้ได้ ทำได้ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ เล่น แอล ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ เล่น เอส ที ยิ่งสนุกนะครับ โนหนึ่งนะตอนนี้นะครับสำหรับวินิ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่นได้ทุกตัวเลยนะครับเพื่อนๆ เล่นง่ายสุดก็วินีนะครับ วินิราอูนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ เอ็มบัปเป้นะครับ เอ็มบัปเป้ต้อง อิลาติโก้เก่งๆนะครับเพื่อนๆ ตัวที่เล่นยากก็จะเป็น อาร์ ไนน์ นะครับ ซี อาร์ เซเว่น ก็เล่นยากนะครับเพื่อนๆถ้าไม่เข้าใจนะครับ ส่วนตัวอื่นผมว่าเล่นได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ห้าทับห้านะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ